อืม เริ่มเลย อ่ะโอเค นะครับเรามาลุยกันเลยดีกว่า สำหรับวันนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะคือการแก้สมการพหุนามตัวแปรเดียว นะครับอ่าตั้งใจเด้อ เรื่องสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะ นะ เรามาดูครับเขาบอกว่าการหาคำตอบของพหุนามเนี่ยนักเรียนครับ ถ้ามีจำนวนเชิงซ้อนจำนวนหนึ่งเป็นคำตอบของพหุนามจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยนะมันก็คือ z เท่ากับ a บวก bi ใช่ไหมลูกอะไรก็แล้วแต่ที่มีตัวเลขกับ i เนี่ยเขาเรียกว่าจำนวนเชิงซ้อน นะถ้ามีจำนวนเชิงซ้อนจำนวนหนึ่งเป็นคำตอบของสมการเนี้ย นะครับโดยที่สัมประสิทธิ์หรือตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าตัวเนี้ยนะเป็น เป็นจำนวนจริง นะครับแล้วเราจะได้ว่า z bar เนี่ยเป็นคำตอบของสมการนี้ด้วยเช่นเช่นเช่นนะถ้าสมมติครูบอกว่าสองบวก สาม ไอ สมมติเด้อ เป็น คำตอบของสมมุตินะเป็นคำตอบของ ของ x กำลังสามลบ สอง x กำลังสองบวก สี่ x ลบห้า เท่ากับศูนย์เอ ถ้าเขาบอกว่าสองบวก สาม ไอ เป็นคำตอบของ x กำลังสามลบ สอง x กำลังสองบวก สี่ x ลบห้าเราจะได้ว่า สองลบ สาม ไอ ก็จะเป็นอีกหนึ่งคำตอบเหมือนกัน เพราะอะไรครับนักเรียนเห็นไหมเนี่ย สองบวก สาม ไอ เขาเรียกว่า z ใช่ไหมลูกเพราะว่ามันเป็นจำนวนเชิงซ้อนมีตัวเลขและมี i เขาบอกว่าถ้า z เป็นคำตอบของสมการจะได้ z bar เป็นคำตอบของสมการด้วย z bar คืออะไร z bar ก็คือ a ลบ bi ดังนั้นแล้วถ้า z เป็นสองบวก สาม ไอ เนี่ยเป็นจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยเราจะได้สองลบ สาม ไอ เป็นคำตอบของสมการนี้ด้วยทันทีครับเพราะมันคือ z bar จำได้ไหม z bar คือการเปลี่ยนเครื่องหมายที่อยู่หน้าส่วนจินตภาพ อ้าวเช่นถ้า z เท่ากับห้าบวก เจ็ด ไอ z bar ได้เท่าไหร่ทันทีลูกเนี่ย z bar ของตัวนี้คือห้าลบอะไร ห้าลบ เจ็ด ไอ เพราะมันต่างกันตรงเครื่องหมายครับ z เป็นบวก z bar จะเป็นลบตรงกลางถ้า z เป็นลบ z bar จะเป็นบวกเครื่องหมายเนี่ยเปลี่ยนกันตรงกลางกับตรงกลางแค่นั้น ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีตัวไหนที่เป็นคำตอบของสมการปุ๊บเราจะได้ z bar เป็นคำตอบอีกหนึ่งคำตอบของสมการนั้นด้วย นะทีนี้ครับฟังนะ การที่เราอยากการที่เราจะบอกได้ว่า คำตอบไหนเป็นคำตอบของสมการหรือไม่ทำยังไงครับ อ่าจะรู้จะรู้ว่าเป็นคำตอบของสมการหรือไม่ทำยังไงครับ ของ พี เอ็กซ์ ก็ต่อเมื่อ แทน z ใน x แล้วเท่ากับศูนย์อันนี้จำไว้นะครับจำไว้นะ การที่เราอยากจะรู้ว่าตัวไหนเป็นคำตอบของสมการเนี่ยให้เราเอาตัวนั้นเนี่ยไปแทนค่า x ในสมการแล้วเป็นศูนย์ถ้าแทนแล้วเป็นศูนย์แสดงว่าตัวนั้นเป็นคำตอบของสมการทันทีจำไว้นะการที่เราจะดูว่าตัวเลขไหนเป็นคำตอบของสมการนี้ไหมเนี่ยเอาตัวเลขนั้นไปแทน x ทุกตัวในสมการถ้าเป็นศูนย์แปลว่าเป็นคำตอบของสมการถ้าแทนแล้วไม่เป็นศูนย์แสดงว่าไม่เป็นคำตอบแค่นั้นเองนะครับไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับไปตัวอย่างที่ยี่สิบเก้านะครับจงแสดงว่าสองบวกรูท สาม ไอ เป็นคำตอบของสมการนี้เขียนไว้ก่อนว่าเป็น พี เอ็กซ์ นะครับและจงหาเซตคำตอบของสมการนี้เอาอันดับแรกนะครับสองบวกรูท สาม ไอ เป็นคำตอบของสมการนี้ไหมทำยังไงลูกถึงจะรู้ว่าเป็นคำตอบของสมการไหมก็คือต้องเอาสองบวกรูท สาม ไอ เนี่ยมาแทน x ทุกตัวแล้วดูว่ามันเป็นศูนย์ไหมถ้าเป็นศูนย์แสดงว่าเป็นคำตอบของสมการเออแค่นั้นนะครับงั้นนะครับจากตัวอย่างนี้จากโจทย์นี้นะเขาก็บอกว่ากำหนดให้สมการนี้ทั้งสมการเป็น พี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ เท่ากับ x กำลังสี่ลบ เจ็ด x กำลังสองบวก สอง x เออบวก ยี่สิบ x บวก สิบสี่ ทำไงลูกอยากจะรู้ว่าไอ้ก้อนเนี้ยเป็นคำตอบของตัวนี้ไหมก็เอาก้อนเนี้ยมาแทนค่า x ทุกตัวในสมการงั้นก็ยกสองบวกรูท สาม ไอ มาตรงนี้ครับเอาไปใส่กำลังสี่เลยเนี่ยเอาไปแทนค่า x อ่ะสองรูท สาม ไอ ยกกำลังสี่ลบเจ็ดบวกลบเจ็ดคูณสองบวกรูท สาม ไอ ยกกำลังสองบวกยี่สิบคูณสองบวกรูท สาม ไอ บวกสิบสี่นะนี่เป็นต้นนะครับนี่ไงเอาตัวนี้ไปแทนค่า x ทุกตัวทำไงต่อลูกยกกำลังสี่ครับนักเรียนก็ไปหาค่าเอานะสอนมาแล้วนะจำนวนเชิงซ้อนหายกกำลังสี่ยังไงนะครับไปดูเอานะแล้วก็ตามมาด้วยตัวนี้ครับเจ็ดคูณตัวนี้ก็หามายกกำลังสองได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเอาทั้งหมดนี้มาบวกกันนะครับปรากฏว่ามันเป็นศูนย์ถ้าเป็นศูนย์แปลว่าอะไรครับถ้าเป็นศูนย์แปลว่าสองบวกรูท สาม ไอ ตัวนี้เป็นคำตอบของสมการนี้ทันทีเพราะเอาตัวนี้มาแทน x ทุกตัวแล้วทำให้สมการเป็นศูนย์ก็เลยเป็นคำตอบครับอ่าดังนั้นแล้วสองบวกรูท สาม ไอ เป็นคำตอบของสมการ พี เอ็กซ์ นักเรียนจำได้ไหมสมบัติเมื่อกี้นี้ถ้าเราได้สองบวกรูท สาม ไอ เป็นคำตอบแล้วเราจะได้อะไรมาด้วยทันที อันนี้คือ z ใช่ไหมเนี่ยไอ้สองบวก root สาม i เนี่ยคือ z ใช่ไหมครับ มันคือ z งั้นแสดงว่านอกจากมี z แล้วเราจะมีอีกหนึ่งคำตอบก็คือ z อะไรครับ z bar ก็จะเป็นอีกหนึ่งคำตอบของสมการนี้เช่นเดียวกันเอา z มันได้สองบวก root สาม i งั้น z bar ก็คือสองลบ root สาม i ก็จะเป็นอีกหนึ่งคำตอบ ของสมการนี้เห็นไหมเขาบอกว่าจะได้ว่าสองลบ root สาม i เป็นอีกหนึ่งคำตอบครับ ของสมการด้วยจากสมบัติข้อที่แล้วนี่ไง ถ้าเรามี z เป็นคำตอบของสมการเราจะได้ว่า z bar เป็นคำตอบของสมการนี้ด้วย ได้สองคำตอบแล้ว เห็นไหมครับแค่นี้เลยได้สองคำตอบแล้วนะครับทีนี้ไงต่อ เขาอยากจะให้เราหาเซตคำตอบของสมการนี้ว่ามันเขียนได้อย่างไร นักเรียนครับดีกรีสูงสุดคือสี่ ดังนั้นแล้วคำตอบจะได้สี่คำตอบ ตอนนี้เรามีกี่คำตอบแล้วเนี่ยเรามีสองคำตอบแล้วนะครับสองคำตอบแล้ววิธีการคือ วิธีการคือ เขาเนี่ยนะครับจะให้เราทำยังไงครับเอาสองอันเนี้ยมาคูณกัน นะครับ เพื่อให้ได้สมการกำลังสอง นะอ่ะ นักเรียนจำการแยกตัวประกอบได้ไหมเวลาที่เราแยกตัวประกอบต้องแยกได้สี่ตัว x ลบ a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  ใช่ไหม a คืออะไร a คือคำตอบครับ ตอนนี้เรามีกี่คำตอบแล้วเนี่ยมีสองคำตอบแล้วนะอันนี้คือคำตอบที่หนึ่งอันนี้คือคำตอบที่สองเราก็เอา x ลบ a สองก้อนเนี้ยมาคูณกันแล้วค่อยเอาไปหาร px มันจะได้อีกสองก้อนนี้ลูก นะฮะงั้นเวลาเขียนตรงนี้มันจึงเขียนได้อะไรครับ x ลบ a a เราเป็นเท่าไหร่ล่ะ a เราเป็นเท่าไหร่ a เราเป็นสองบวก root สาม i นะครับ คูณด้วย x ลบ a ตัวที่สองกับ x ลบด้วยสองลบ root สาม i นี่ นะเท่ากับเท่าไหร่เวลาคูณคูณยังไงครับ เวลาคูณ x คูณ x นะได้ x กำลังสองฮะใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลไกลคูณไกลได้เท่าไหร่เขียนไป นะครับเขียนไป นะเขียนไป เขียนเนี่ยได้ไหมล่ะ ทำไงเอ้าทำไม่ได้เดี๋ยวไปพร้อมๆกัน นะครับ พร้อมๆกันเนื่องจากตัวนี้เป็นลบคูณเข้ามาในวงเล็บจึงเป็นลบทุกตัวเลยครับซึ่งตัวนี้เป็นลบคูณเข้ามาในวงเล็บครับลบคูณลบเป็นบวกทันทีปึ๊บเป็นแบบนี้แล้วเราก็จับคูณกันเวลาคูณนะลูกนะเอาทีละตัวคูณกัน ยึดตัวข้างหน้าก่อนเอา x คูณตัวที่หนึ่ง x คูณตัวที่สอง x คูณตัวที่สามครับได้เท่าไหร่เขียนไป x คูณ x เป็น x กำลังสอง x คูณลบสองเป็นลบสอง x สอง x x คูณ root สาม i เป็นบวก root สาม xi x เสร็จไปแล้วต่อไปเป็นตัวไหนครับ ต่อไปเป็นลบสองลูกมาลบสองคูณให้มันครบทั้งสามตัวของตัวหลัง ลบสองคูณ x เป็นลบสอง x ลบสองคูณลบสองเป็นบวกสี่ลบสองคูณ root สาม i เป็นลบสอง root สาม i อ่าเลขสองลบสองคูณไปแล้วนะ ถัดไปถัดไปเอาลบ รูท สาม i คูณทุกตัว เออ ทุกตัวแล้วเท่าไหร่ครับ ลบรูท สาม i ก็จะเป็นลบอะไรครับลบรูท สาม xi ลบคูณลบสองก็จะกลายเป็นสองรูท สาม i บวก นะครับก็คูณด้วย อะไรครับ ลบ สาม i กำลังสองเอหาค่าออกมานะครับหาค่าออกมานะหาค่าออกมาได้เท่าไหร่ล่ะ x กำลังสองมีตัวเดียวนะต่อไปอะไรที่ลงท้ายด้วย x มีอีกไหม นี่ไงลงท้ายด้วย x สอง x กับ สอง x เป็นลบ สี่ x นะครับตัดทิ้งไป ต่อไปมีอีกไหม รูท สาม xi รูท สาม xi เอาบวกกับลบหายนะครับรูท สาม สองรูท สาม i กับลบสองรูท สาม i หายนะครับ แล้วก็นี้เหลือบวกสี่กับลบ สาม i กำลังสองนักเรียนครับ i กำลังสองมีค่าเป็นลบหนึ่งใช่ไหมงั้นเวลาหามันก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบ สี่ x บวกสี่บวกสามครับเพราะว่า i กำลังสองมีค่าเป็นลบหนึ่งลบสามคูณลบหนึ่งก็เลยสามนะบวกกันเป็น x กำลังสองลบ สี่ x บวกเจ็ดนี่นะครับนะก็เลยเป็นที่ไปที่มาของตัวนี้ลูกนี่คือวิธีการคูณของเขานะทีนี้พอเราได้ตัวนี้แล้วทำไงต่อเอาก้อนเนี้ยมาหาร px เราก็จะได้ตัวประกอบที่เหลือนะไปหารหารยังไงได้นี่เราคุยย่อก่อน
ด้านล่างให้เป็นอะไร ให้เป็นรูปแบบเซลล์ ก็ตัดรูปแบบเซลล์ตัดรูปแบบเซลล์ใช่ไหมครับจะเหลือเท่าไหร่
อืมอ่าคุยย่อนะลูกนะ ย่อนะนี่ ย่องี้ก่อน เอาเดี๋ยวคุยย่อออกไปเลย ย่อไว้เลยฮะย่อไปสักมุมหนึ่งนะครับ ย่อไว้ก่อน ชึบเอามันยังอยู่อยู่นะอืมที่ทำไงต่อครับไงต่อครับ เอาเลยทีนี้ เราได้ตัวนี้แล้วเราก็มาหาร px ทีนี้เวลาหารลูก เราสามารถหารแบบพหุนามได้นะเอาทั้งหมดนี้มาลงเลยนะครับแต่อย่าลืมนะเวลาที่เราเรียงดีกรีเราต้องเรียงดีกรีจากมากไปน้อยอันนี้สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์อะไรหายไปกำลังสามหายไปครับ x กำลังสี่แล้วมา x กำลังสองเลยข้าม x กำลังสามไปดังนั้นต้องบวกศูนย์ x กำลังเพิ่มงั้นเวลาที่เราศูนย์ x กำลังสาม ก็คูณ x กำลังสองเอาคูณเข้ามา x กำลังสองคูณ x กำลังสองเป็น x กำลังสี่ x กำลังสองคูณ x กำลังสอง x กำลังสี่ นะครับ อ่าลบด้วยสี่อ่าลบ สี่ x คูณ x กำลังสองก็จะกลายเป็นลบ สี่ x กำลังสาม x กำลังสองคูณบวกเจ็ดก็เป็นบวก เจ็ด x กำลังสองจับลบกันครับการหารปกติอันนี้ลบกันหายนะครับ ศูนย์ x กำลังสามลบสี่ x กำลังสามลบลบเป็นบวกก็เลยกลายเป็น สี่ x กำลังสาม นะครับลบลบเป็นลบ สิบสี่ x กำลังสองนะครับชักบวก ยี่สิบ x ลงมานะทำต่อเลยครับ x กำลังสองทำไงเป็น สี่ x กำลังสามล่ะ ก็ต้องคูณด้วยบวก สี่ x อ่าเอาก็เอาบวก สี่ x เข้ามาคูณเป็น สี่ x กำลังสามเนาะ สี่ x คูณลบ สี่ x เป็นลบ สิบหก x กำลังสอง สี่ x คูณเจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด x ลบกัน นะครับลบคูณลบเป็นบวกเหลือ สอง x กำลังสอง ลบมาเหลือลบ แปด x นะครับทำไงต่อชัก สิบสี่ ลงมาบวก สิบสี่ อ้าวต่อเลย x กำลังสองทำไงเป็น สอง x กำลังสองก็คือต้องคูณด้วยบวกสองครับสองคูณเข้ามา สอง x กำลังสองลบ แปด x บวก สิบสี่ ลบกันออกมาเหลือศูนย์โอ้โหนักเรียนถ้าลบกันออกมาเหลือศูนย์แปลว่าหารลงตัวนะครับ แสดงว่าเวลาที่เราเอามาหารเนี่ยนะ x กำลังสองลบ สี่ x บวกเจ็ดหาร px ได้ x กำลังสองบวก สี่ x บวกสองเห็นไหม เวลาที่เราเอามาเขียนในรูปของผลคูณจะเขียนได้แบบนี้ลูก เห็นไหม เอาตัวนี้มาคูณด้วยตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการแยกตัวประกอบ นะครับเขาเรียกว่าการแยกตัวประกอบ นะทีนี้เวลาที่เราแยกตัวประกอบครับนักเรียนครับ เวลาที่เราแยกตัวประกอบอ่ะเดี๋ยวจะเขียนให้ดู
A ตัวนี้คือ จำนวนโปรตอน จำนวนของธาตุไฮโดรเจนในกรด ต่อมา B ตัวนี้นะครับคืออะไร B คือจำนวน
ชึบ ไว้ตรงนี้ก่อน
ไฮดรอกไซด์ไอออน นะครับ เอ ซี คืออะไร
นะ เวลาที่เรามาเขียนเป็น px นะครับ px จะเขียนได้ เอาตัวประกอบเข้ามาเขียน ก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบ สี่ x ไม่เอา
วี เอ คืออะไรก็คือปริมาตร
นะครับ นี่ตัวประกอบของมันคือตัวนี้ตัวนี้และตัวนี้ครับพอเราเขียนก็จะกลายเป็น x ลบด้วยสองบวกรูท สาม i คูณด้วย x ลบสองลบรูท สาม i นะครับ แล้วก็คูณด้วย อะไรครับ x กำลังสองบวก สี่ x บวกสองครับเนี่ยเรียบร้อย นะตรงนี้ได้คำตอบมาแล้วนะสองตัวเนี่ยได้มาแล้วสองตัวสองคำตอบเราเหลือการแยกประกอบตัวนี้ลูก เรายกมาเลยเนี่ย x กำลังสองบวก สี่ x บวกสองเนี่ยวิธีการคือมันมีสองสูตร นะจำได้ไหมสองสูตรสูตรที่หนึ่งคือลบ b บวกลบ รูท b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ อันนี้คือสูตรบวก ส่วนสูตรลบก็คือ ลบ b บวกลบ root absolute b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี คูณ i ส่วน สอง เอ นี่นะครับ วิธีการพิจารณาจะใช้สูตรไหน สอง สูตรเนี้ย พิจารณาจาก b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะครับ ซึ่งพอเราพิจารณาแล้วเนี่ยนะครับ และหาคำตอบแล้ว สอง ตัวนี้จะหาคำตอบได้อย่างนี้ครับ ลบสองบวก root สองและลบสองลบ root สองนะครับ ได้สองตัว ดังนั้นแล้วพอเราแยกได้แล้วเนี่ย เราก็เอาคำตอบทั้งสี่ตัวมาก็คือ อันนี้คือหนึ่ง อันนี้คือสอง อันนี้คือสาม อันนี้คือสี่ เอามาเขียนให้อยู่ในรูปของเซตนะครับ ก็จะกลายเป็นเซตคำตอบของสมการแล้วนะ พวกนี้ไปหาเอาเองนะ ครูสอนมาแล้วนะครับ สอนมาแล้วนะ เอามาเขียนเรียงกันเป็นสี่ตัวแล้วอยู่ในวงเล็บนะครับ ก็จะกลายเป็นเซตคำตอบแล้วนะ แค่นั้นนะครับ ดังนั้นแล้วการที่เราจะแสดงว่าตัวเลขนี้เป็นคำตอบของสมการหรือไม่ ให้เราเอาตัวเลขนี้ไปแทน x ทุกตัวสมการแล้วว่าเป็นศูนย์ไหม ถ้าเป็นศูนย์แสดงว่าจบนะครับ แต่ถ้าไม่เป็นศูนย์แสดงว่าไม่ใช่คำตอบนะ แค่นั้นเองนะครับนั่นเองนะแล้วมาดูตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้กันครับ ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้นะ ของบทที่หนึ่งด้วยนะครับ เตรียมตัวสอบกลางภาคนะจงหาสมการพหุนามดีกรีสี่ที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็มคือสามลบสี่ สามบวก i เป็นคำตอบและมีหนึ่งเป็นสัมประสิทธิ์นำคำว่าสมการพหุนามดีกรีสี่แปลว่าอะไรลูก ก็แปลว่าต้องเริ่มตัวใหญ่สุดคือ x กำลังสี่แล้วตามมา x กำลังสาม x กำลังสอง x แล้วก็ตัวเลข ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ งั้นเวลาที่เราเอาไปหาสมการทำยังไงครับ วิธีการก็คือถ้าเป็นสมการพหุนามกำลังสี่เวลาแยกตัวประกอบต้องแยกได้กี่ตัวนะ แยกได้สี่ตัว x ลบ a คูณ x ลบ a คูณ x ลบ a คูณ x ลบ a แบบนี้ใช่ไหม นี่นะครับ ถ้าเราหาตัวประกอบสี่ตัวนี้ได้ เราจับมาคูณกัน มันจะกลายเป็นสมสมนะ จะกลายเป็นสมการพหุนามกำลังสี่ทันที งั้น a คืออะไรนะ ที่ครูเคยบอกเนี่ย a คือคำตอบครับนักเรียนครับ a คือคำตอบของสมการ ตอนนี้เรามีกี่คำตอบเนี่ยเขาบอกว่าคำตอบของสมการเป็นสามลบสี่ สามบวก i เป็นคำตอบ แต่ดีกรีสี่จะต้องมีสี่คำตอบ เอ้า ตอนนี้เรามีแค่สามคำตอบ อีกหนึ่งคำตอบหนึ่งเราจะหามาจากไหนลูก อีกหนึ่งคำตอบก็คืออะไรเนี่ย เอ๊ะ ไอตัวนี้คือ z ใช่ไหม z เป็นสามบวก i อีกหนึ่งคำตอบทันทีเลยคือ z bar ครับ z bar คือสามลบอะไรลูกสามลบ i งั้นโอเคแล้ว เรามีสี่คำตอบแล้วลูกเนี่ยหนึ่งสอง สาม และสี่ สี่คำนี้คือคำตอบของสมการ งั้นเราก็เอาสามเอาลบสี่เอาสามบวก i เอาสามบวกลบ i เนี่ย เอามาแทนค่า a ทุกตัวในนี้ มันก็จะกลายเป็นตัวประกอบและคูณกลับคืนไปจะกลายเป็นพหุนามนะครับ งั้นเรามาเติมเลยนะ x ลบ a ก็จะกลายเป็น x ลบสามใช่ไหม x ลบ a ตัวที่สองก็คือ x ลบด้วยลบสี่ลบคูณลบจึงเป็นบวก ตามมาด้วย x ลบสามบวก i ตามมาด้วย x ลบสามลบ i เนี่ยเอาค่าคำตอบเนี่ยแทนค่า a ให้หมด แล้วก็หาค่าออกมา แล้วก็จับทีละคู่เลยลูกเนี่ยจับทีละคู่เลย นี่นะ x ลบสามคูณ x บวกสี่คูณกัน แล้วก็ x ลบสามบวก i คูณ x ลบสามลบ i คูณกันนะครับ เวลาคูณคูณยังไงนะ เวลาคูณคูณยังไงนะ เอาตัวข้างหน้าตัวแรกคูณทุกตัวก่อน แล้วค่อยตามด้วยตัวข้างหลังคูณทุกตัวแล้วมาบวกกัน ครับ เอาลองดูซิ x คูณ x กับ x คูณสี่ x คูณ x เป็น x กำลังสอง x คูณบวกสี่เป็นบวก สี่ x ตัว x จบไปนะครับ ต่อไปเป็นเลขลบสามลูกลบสามคูณ x ลบสามคูณสี่ลบสามคูณ x ได้ลบสาม x ลบสามคูณสี่ได้ลบสิบสองนะครับ ดังนั้นแล้วทำยังไงต่อ ก็จับบวกกันเลยเป็น x กำลังสองบวกอะไรครับ สี่ x ลบ สาม x ก็เหลือ x ลบสิบสองนี่เลย ก็เลยได้เป็นตัวนี้ เห็นไหม นะครับ ส่วนไอ้เจ้าเนี่ยก็เหมือนกันนะ เจ้าเนี่ยก็เหมือนกันทำแบบตัวอย่างที่แล้วเลย นี่ทำแบบตัวอย่างนี้เลยนี่ นี่ตัวอย่างนี้เลยพาคูณไปแล้วนะครับพาคูณไปแล้วเอาคูณให้ดูอีกก็ได้นะครับทำไง เอาลบคูณเข้ามาในวงเล็บ x ลบสามลบ i คูณด้วย x ลบสามบวก i เพราะว่าลบคูณเข้าไปในวงเล็บนะครับ เวลาคูณก็เอา x คูณทั้งสามตัวข้างหลังเลย มันจะกลายเป็น x กำลังสองลบสาม x บวก xi นี่นะครับ ต่อไปอีก เอาลบสามในนี้ลบสามคูณคูณคูณ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ลูก ลบสาม x บวกเก้าลบสาม i นะฮะต่อไปครับเอา i ลบ i ตัวนี้นี้นี้คูณกัน ลบ xi
ซี โอ โอ เอช
บวก สาม i ลบ i กำลังสองเออบวกลบกันออกมาปุ๊บปั๊บนะครับ มันจะกลายเป็น x กำลังสองลบ หก x บวกสิบทันทีนะครับ
เอช สาม ซี โอ
นะคิดเอานะไม่ยากนะครับโอเค พอได้สองวงเล็บแบบนี้ทำยังไงต่อทีนี้นักเรียน ก็คูณแบบเดิมนี่แหละครับ เอา x กำลังสองคูณ x กำลังสองคูณลบ หก x คูณสิบได้เท่าไหร่เขียน x กระจายคูณเข้ามาสามตัวเขียนลบสิบสองคูณกระจายเข้ามาเขียน แล้วก็เอาพจน์เดียวกันมาบวกลบกันนะครับ มันก็จะกลายเป็นสมการพหุนามนี้อ้าวทำให้ดูเลยนะครับทำไงเนี่ยทำไงทำไง
มาตัวนี้โซเดียมไฮดรอกไซด์โซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่ใช่ไหม
ทำไงครับ คูณเลยจับตัวแรกเนี่ยคูณเลย คูณเลย x กำลังสองคูณ x กำลังสองเป็น x กำลังสี่ x กำลังสองคูณลบ หก x เป็นลบ หก x กำลังสาม x กำลังสองคูณบวกสิบเป็นบวก สิบ x กำลังสองนะครับ ต่อไปครับ เอา x ครับ x คูณ x กำลังสอง x คูณลบ หก x x คูณสิบเป็นเท่าไหร่ครับ x กำลังสามอ่ะบวก x กำลังสามลบ หก x กำลังสองบวก สิบ x ไปต่อครับ ไปต่อครับลบสิบสอง x กำลังสองอ่ะคูณมานะได้เท่าไหร่ลูก เข้ามาได้ลบสิบสอง x กำลังสองบวกเจ็ดสิบสอง x ลบร้อยยี่สิบนี่นะครับแล้วก็ทำการบวกลบกัน พจน์เดียวกันบวกลบกันนะครับ x กำลังสี่มีตัวเหมือนกันไหมไม่มียกลงมาได้เลย x กำลังสามมีตัวเหมือนกันไหมลูกนี่ไงลบลบหกกับ หนึ่ง ก็จะกลายเป็นลบห้า x กำลังสาม เนี่ยจับพจน์เหมือนกันทำกันกำลังสองมีกี่ตัวมีหนึ่งมีสองมีสามนะครับสิบลบหก เป็นเท่าไหร่ สี่ x กำลังสองลบตัวนี้เหลือลบแปด x กำลังสอง นะครับตัดเลย นะแล้วก็ x สิบ x เจ็ดสิบสอง x บวกกันเป็นแปดสิบสอง x นะครับแล้วก็ตามมาด้วยลบร้อยยี่สิบ นะลบร้อยยี่สิบ นะครับปุ๊บนะก็จะกลายเป็นสมการนี่แหละครับที่เขาตามหา นะ นี่คือสมการที่เขาตามหานะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะเรื่องพวกนี้มันไม่ได้ยากหรอกสอนมาแล้วเรียนมาจนถึงม ห้า แล้ว นะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ย้อนกลับไปดูในวิดีโอคลิป สอนมาทุกคาบไม่มีใครเข้าไปดูครูเลยนะครับหนึ่งวิวก็ไม่มี นะ เออ สอนมาจนขนาดนี้แล้วนะครับต้องทำได้แล้ว นะถ้าทำแบบฝึกหัดเองทำได้แน่นอนครับการบ้าน ข้อสอบทำได้แน่ถ้าทำแบบฝึกหัดเองนะแต่ถ้าลอกมาครูไม่รับประกัน นะครับเรียบร้อยจบบทที่หนึ่งนะครับสบายมาก นะการบ้านมีสองข้อนะลูกนะข้อสองกับข้อสาม ให้ส่งวันพุธ ส่งวันพุธที่สิบสองนะครับ ก่อนสี่ทุ่มนะลูก ที่สองก่อนสี่ทุ่ม นะครับข้อสองและข้อสามเนี่ยนะก็ทำตามตัวอย่างเลยครับตัวอย่างทำยังไงทำอย่างนั้นเลยง่ายมากเลย นะครับง่ายจริง นะถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูในวิดีโอคลิป อ่านให้ทุกวันอยู่แล้ว หรือสงสัยก็ทักมาถามได้ นะครับ เออ นะอย่าเพิ่งออกนะเช็คชื่อก่อนนะครับวันนี้มีแค่นี้ นะครับ
ข้อที่สอง เขาถามว่าสารละลายสารผสม
ไปเช็คชื่อได้ คนไหนเช็คแล้วออกได้เลยนะครับ
เขาให้แน่นอนว่าคนแล้วก็ให้ปริมาตรมากับค่าที่ก็หาโมลเอาหรือถ้าไม่หาโมลเป็น
อืม
เอ ซี ก็ได้ เอ ซี เอ ซี ถ้าเอาเป็น บี ซี เอ ซี แล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นกรดอ่อน
สลัน
เป็นกรดอ่อน
ครับอยู่ครับ
ครับผมโอเค ออกได้เลยครับปัญจิลาลาเนาะวลินทร์
ครับผม
วลินทร์ไม่มามัทุริน
อยู่ครับแต่ไมค์บังครับ
โอเคค่ะ มัตุลินอยู่ณัฐพร
มาค่ะ
ค่ะตะวัน ไม่มาสุกิต ไม่มาเจตนิพัฒน์ เจตนิพัฒน์ เจตนิพัฒน์ไม่มานะโอเคอัตพล อัตพล
มาครับ
อ่าอัตพลมาณภัทร
มาครับ
มาครับกันติชา กันติชากันติชา ไม่มานะเจดาพร ค่ะสุรีรัตน์ ค่ะภคสิทธิ์
มาค่ะ
มาครับ
ครับผมวัฒนะ
มาค่ะ
ครับปิยวัน
มาครับ
ไม่มากมลลักษณ์ ไม่มานิรรัตน์ลาปัทมพร ไม่มามุทิตา มุทิตาไม่มาพีรพัฒน์เพียงเขียว ไม่มาภากรไม่มาภูมิพัฒน์
มาครับ
ครับผมปิยะไม่มาภกามาศ ค่ะดานุพร
มาค่ะ
มาครับ
ครับผมวิชากรไม่มาเพชรมณีมาไหมวันนี้ ไม่มาเพชราพร ไม่มาวริศรา ค่ะธนดล
มาค่ะ
ไม่มากฤษดา ครับผมพัทรพลไม่มาปฏิตา
มาครับ
ไม่มาอรณี อรณีอรณีลูก อรณีอยู่ไหม อรณี ไม่อยู่ กิติทัศน์ สุรพงศ์
อยู่ครับตัวผมครับ
ครับผมใครนี่เจ็ดนี่เจ็ดซิโก้นี่ใครนี่ ไม่เปิดไมค์ตอบแปลว่าไม่ได้ฟังคุณนะนี่ เฟรมคือใครลูก
อาจารย์คะอรณีอยู่ค่ะ
เออ มาแล้วใครเนี่ยไอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่ ใครคือเจ็ดนี่ เปิดไมค์ไหม ถ้าไมค์เปิดไม่ได้พิมพ์ชื่อมา อ่าเฟรมออกได้เลยลูก ครูไม่รู้นะใครนะเนี่ยเจ็ดซิโก้ซิเก้เนี่ย ไม่เปิดไมค์ตอบเนี่ยเอ้ามีแค่นี้ครูก็เช็คแค่นี้นะครับอ่ะโอเคเจอกันลูกไปวางได้เลย
ข้อนี้เป็นตัวรอง ใช่ไหมอันนี้เป็นอะไรลูก